อะไรอ่ะ จุดเหรอ อุ้ย อ๋อ มาค่ะ on the tree ใช่ไหม แล้วไงอ่ะ เฮ้ย นี่คือเมล็ดใช่ไหม อ้าว น้อง เดี๋ยวเสียง เออก็ แล้วยังไงอ่ะ ต้องเดินไปไหนไหมคะ ต้องกดอะไรไหมคะ เดี๋ยว อ๋อ นี่คือจากอะไรอ่ะ มันเป็น อยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ น้องคลานขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ น้องเป็นต้นไม้ได้เหรอ ใช่ ตายแล้วอะไรอ่ะ โอเค น้องโตขึ้นไหม ไม่ใช่ต้นไม้จริงๆหรอ แสงฟลูออเรสเซนต์ไม่ได้เลยเหรอ เนาะอุ้ยมีสองหน่อ คุณคะคุณพี่ไว้ อะไรอ่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ น้อง ต้องไปไหนอ่ะ เดินได้ไหม ขึ้นลง เอา A S D W แล้ว อุ๊ย <laughs> น้องถอยอ่ะ หรือว่าต้องโดนไอ้นี้ ต้องโดนตัวนี้ นี่ <gasps> ใช่ไหม ไม่มีน้ำแล้ว แล้วยังไงเธอไปนี่เหรอ หรือว่าต้องให้ลง ต้องให้ลงน้องป่ะ เอาแล้วไง <laughs> รอจังหวะนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะลูก นี่นะคะ หรือว่าต้องให้โดนหัว นี่ต้องโดนหัวน้องตรงนี้ แพทเทิร์นคือ เราไม่ไปตรงนู้นนะ ไม่ ไม่มานี่ ยังไงคะ ยังไงคะ <laughs> เล็งมากเลยนะ มายัง ไม่ มันอยู่ด้านหน้า เอ้า มันต้องไปไหน ไปไหนวะ ฉันจะคาอยู่แต่ด่านนี้ไม่ได้นะเว้ย หรือว่าลงแบบ ไม่ได้ อะไรอ่ะ หรือว่าไปเดิน แต่มันก็วนอยู่แค่นี้นี่ เอาละ หรือว่าวน อ๋อ เด้งตรงนี้ เป็นเรื่องบังเอิญนะ อะไรอีกอ่ะ ปิดไฟเปิดอ้าว ฮะ เธอ เมื่อกี้คือ เดี๋ยวปิดไฟใหม่ อ่ะ สี่ สี่เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดไหนอ่ะ สี่ครั้งเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่ อ่ะ สอง อ่ะ สาม สี่ ไม่ได้ อุ้ย สอง สาม สี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ อะไรอ่ะ ปิดก่อนไหม ไม่ได้ว่ะ อะไรอ่ะ ไม่ให้อะไรมาเลยเหรอ <laughs> กดอะไรได้บ้าง นอกจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าเอาดวงตามาอีกหนึ่ง ให้น้ำเขาไหม ให้แสงสว่าง สี่หลอด หืม อะไรอ่ะ หรือว่ากดอันนี้ เฮ้ย อันนี้เหรอ เมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสิ อันนี้มันอยู่ในต้นไม้เหรอ เฮ้ย อ้าว กดกริ่งตั้งนานนะคะ อ๋อ ลิฟต์ แล้วเราจะไปชั้นไหนอ่ะ เปิดน้ำตรงนี้ไหม อุ้ย อ๋อ มันเป็นชั้นนี้ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม ตัว L ไม่ใช่เหรอ ใช่ ใช่สินี่มันเป็นตัว L ไม่ได้เหรอ ไว้ มาแล้วค่ะ จะเหมือนไอ้แมลงวันที่เราเล่นใช่ไหม น้องหิ่งห้อย เชิญค่ะหืมทำไมอ่ะ แล้วไขเหรอ โอ้ มันไม่ตก โอเค มาเลยค่ะน้อง ไปไหมคะ ไป แล้วหนูไม่ไปแล้วลูกอ่ะไปค่ะ มา อะไรจะเจออะไรอืมมันเป็นฐานล็อกอะไรหนูไม่มาเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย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 เปิดเปิดอ่ะ ไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะ ช็อตก็ตุยนะ หนูมาตุยแทนไหมลูก อืมอะไรอ่ะอืมเมื่อกี้อะไรอ่ะอ้าวอืม <laughs> เป็นแบบไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ยังไง ยังไงครั้งนี้ นี่อย่างนี่ <laughs> เดี๋ยว เริ่มแล้วนะ ฉันเริ่ม เอ้า โธ่ มีอีกก็ เอ้า เดี๋ยว กดมั่วก็ได้พ้นด้วยนะ มาค่ะ เขาบอกว่าเป็นเกมสั้นนะ ผ่านกรงขัง ขึ้นมา น้องเกิดมาจากเหมือนใต้ต้นไม้เหมือนเป็นรากไม้เหมือนกันนะ แล้วก็ขึ้น อยู่ในโรงงานเหรอ หนูเป็นเมล็ดอะไรลูก ว้าย ขวัญอ่อนเกินไปแล้ว หนูพัดได้ไหม ไม่ได้นะคะ เอาน้องหิ่งห้อยไม่มาด้วยหรอ <gasps> เอาแล้วไง แล้วจะหนียังไงอะ ปิดไฟเหรอ ปิดไฟได้ไหม อืม เอาละค่ะน้องค่ะ แล้ว เอา แล้วเอาไป ยังไง กด ปิดหน้าต่างไม่ได้ด้วย เยีย ต้มซุปต้มซุปลงไปนะฮะ อ้าว ยังไม่ได้เหรอ เอาอีก เอาอีก โอ้ แครอท แครอท เฮ้ย ตี อย่ามา แครอทฉัน ไม่ใช่สิ แครอทของคุณพี่เขา นี่เหมือนเรือกำลังเดิน เป็นเรือหรือเปล่าเนี่ย กำลังเดินทางเรือโนอาห์หรือเปล่า อย่ามายุ่งนะ เหมือนหุ่นยนต์นะเหรอ หุ่นยนต์ทำอาหาร แน่ ไปเลยค่ะคุณแคะ อู้มันเป็นตู้ เรียบร้อย เอ้า ทำไมอ่ะ เดินไปข้างบนก็มีเข้าตรงนี้เลยนะ โอ้โห เอ๊ะแต่มันก็เหมือนคนเหมือนกันนะเนี่ยแขนขา เออหัวแล้วก็มีผมด้วย ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเหรอ เอาใครอ่ะอู้ใคร เอา ไปเอา ไปเลยเหรอ ไม่ปิด เหมือนมันมาในโพรงต้นไม้อีกแล้วอะ ตกลงมันอยู่ที่ไหนเนี่ย เพิ่มเสียงเพิ่มจะสุดอยู่ละ ต้องไปไหนไหมคะ ต้องมีหมุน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  ตรงนี้เหรอมีอะไรอ่ะ มีอะไรหมุนหมุนโอ้มันมืดมากเลยค่ะ อะไรคะนี่ ดนตรี ไม่เรียกใครมาหรอแก อุ้ย น้ำลด แล้วก็ปิดโอเคลูกเดินมาไม่ได้หรอ เอ้า เดี๋ยว เปิด เดินไปได้ยัง ไม่ได้ อะไรอ่ะ ก็เดินไปสิ ทำไมอ่ะทำไมเดินไปไม่ได้ อ้าว <laughs> โอเค โอเค โอเคเลย แกปิดให้ด้วยค่ะ เปิดไหมคะหนูลงไปไหมลูก อ๋อ ลอยน้ำขึ้นไปใช่ไหม ลอยน้ำขึ้นไป ปิดแล้วค่ะ แล้วยังไงเอ่ย ลด อันนี้ออก โอเค เราเปิดตรงนี้ โอเค ทำไมคนอื่นเขาเล่น10 นาที ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม หรือว่าคนอื่นเขา น่าจะ คนอื่นเขาน่าจะไปได้เร็วกว่านี้ เผอิญว่าเราเป็นคนเล่นก็เลย ทำไมชื่อ The Old Tree หนูต้องเป็น อะไรสักอย่างตรงนี้ลูก ทั้งหมดนี่อยู่ในต้นไม้หรือเปล่า แต่ก็ดูมีสิ่งของเห็ด มีคนอาศัยอยู่ในต้น มีคนอาศัยอยู่ในต้นไม้ มาปั๊มลม อ้อ เธอเป็นใคร ฉันต้องปลุกเธอไหม ไว้ อุ้ย ปั๊มลมให้ โอเค ปั๊ม เอ้า น้องเป็นแงวหรือเปล่าคะ เมื่อกี้น้องแงวเหรอ แมวหรือหมา โอ้ อะไรเนี่ย ต้นไม้ ดาวเสาร์เหรอ หนูเป็นเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ต้นนี้เหรอลูก ทำไมมันเป็นจักรวาลอ่ะ เหลือนี้คือแบบว่ามองไปบนท้องฟ้า อะไร เอ้า ลอยไปเลย เหรอ แล้ว เอาหนู ไป เอา ฮะ นี่คือจบแล้วใช่ไหม ที่เขาเล่นกัน10 นาที ถ้าฉัน play again เนี่ย ก็กลับไปที่เดิมค่ะ ดูสิ แน่นอนกลับมาที่เดิม อ๋อ แล้วย้อนกลับยังไง